เมื่อเราเป็นครูแล้วเนี่ยเราจะต้องไม่ประพฤติผิดใดๆ ซึ่งเราก็ได้นำมาปรับปฏิบัติในโรงเรียนตั้งแต่การปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติตนการครองตนต่างๆนะคะ ตามระเบียบจรรยาบรรณของวิชาชีพครูค่ะ ที่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่ได้เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ชั้นป.1 นะคะ ก็อาศัยอยู่กับคุณพ่อแล้วก็พี่ๆ ก่อนที่จะรับทุนดิฉันนะคะ จบชั้นป.6 และได้สมัครสอบเป็นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ให้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอินเดียในสาขาวิชา Communicative English และเมื่อกลับมาแล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูจึงได้เริ่มต้นเป็นครูอัตราจ้าง
น้องเนี่ยนะคะดำเนินการสอนให้ลูกๆได้รับความรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ทุกครั้งที่สอนเนี่ยน้องใช้ความสามารถของน้องก็คือการพูดภาษาอังกฤษร่วมกับการสอนด้วยค่ะ น้องได้นำเทคโนโลยีรูปแบบการสอนที่ทำให้นักเรียนเนี่ยสนใจที่จะเรียน แล้วก็นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข
พอมาเจอแม่ฮายารู้สึกว่าถูกคอแล้วก็นำเพื่อนๆพูดภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนไปกับแม่ฮายามีความสุขค่ะการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กนักเรียนแบบภาษาอังกฤษตื่นเช้าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เด็กนักเรียนค้นหาคำที่อ่านไม่ออกหรือว่าแปลยากๆเขาก็จะให้ค้นหาค่ะแล้วก็ให้เด็กนักเรียนมีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้พูดทักทายครูในหมวดอื่นๆได้ค่ะ
ในส่วนของวิชาการสอนเรามักจะเห็นสื่อเทคโนโลยีต่างๆนะคะเอามาใช้ประกอบกับการเรียนการสอนนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษเด็กๆก็จะมีความกระตือรือร้นแล้วก็เรียนอย่างสนุกสนานในคาบเรียนนะคะมีการใช้ภาษาอังกฤษพูดคุยกันตลอดคาบเรียนค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนจะมีการใช้สื่อที่หลากหลาย จะเป็นทั้งในสื่อของรูปภาพ หรือว่าสื่อในเรื่องของเทคโนโลยี การนำแท็บเล็ตมาใช้ในห้องเรียนค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการฝึกให้นักเรียนเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอเอง เป็นการฝึกนักเรียนให้สนทนาภาษาอังกฤษค่ะ เริ่มจากในห้องเรียน แล้วก็จะมีในห้องปฏิบัติการต่างๆ
ครูฮายาตนี่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในการที่จะเป็นครู กิจกรรมทุกกิจกรรมที่ทางโรงเรียนให้ทำนะคะ เขาจะทำได้อย่างดี ไม่ว่าจะเก็บรายละเอียดหรือความรอบคอบอะไรต่างๆ
จากผลที่ผ่านมาสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็ผลการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษโอเน็ตสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
งานทุกอย่างที่น้องทำออกมาเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากเลย เพราะว่าน้องเนี่ยมีความรับผิดชอบมาก แล้วก็อัธยาศัยดี สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ค่ะ
ครูอาญานะครับก็เป็นนักเรียนทุน ของสมเด็จพระเทพนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี ปัจจุบันนะครับให้ดูแลนักเรียนทุนของสมเด็จพระเทพนะครับ เชื่อมต่อระหว่างศาสนาได้นะครับ เพราะว่าครูฮายาศนับถือศาสนาอิสลาม ชุมชนตรงนี้นะครับก็เป็นชุมชนนับถือศาสนาพุทธนะครับ เราอยู่กันแบบพหุวัฒนธรรมครับ สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ
คุณครูอายะเนี่ยเป็นครูอิสลามอยู่แล้ว มาสอนพวกแบบดูอาในโรงเรียน มีการแบบนำโต๊ะอิหม่ามอะไรเข้ามาแบบให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
เขาเป็นคนที่รู้บริบทของพื้นที่อยู่แล้วในส่วนที่1นะคะแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเขาเข้าใจในลักษณะของพหุวัฒนธรรมของสังคมที่เป็นอยู่ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาก็เลยสามารถที่จะช่วยเหลือเด็กๆแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนครูในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนแล้วก็พัฒนาเด็กๆให้เป็นไปในแนวทางที่โรงเรียนต้องการค่ะ
เมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณก็ตั้งใจเรียนค่ะได้ช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านเมื่อเรียนจบดิฉันก็นำเงินทุนพระราชทานนะคะมอบให้กับพระองค์ท่านนะคะเพื่อมอบให้กับรุ่นน้องต่อไปก็อยากจะให้รุ่นน้องๆได้รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ
ผมก็ขอบคุณแม่ยะที่สอนภาษาอังกฤษ ถึงแม้ผมจะแบบไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแกก็พยายามทำให้ผมเข้าใจในทุกเรื่องครับขอบคุณครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นครูภาษาอังกฤษเหมือนแม่ฮายาตหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณแม่ฮายาตมากๆค่ะ ขอบคุณที่เป็นครูต้นแบบของหนูค่ะ
ผมอยากเป็นครูมากครับ ผมจะตั้งใจเรียน ผมจะกลับมาเป็นครูเพื่อพัฒนาชุมชนแห่งนี้ ขอบคุณที่ชื่ออายาตมากๆครับ
ก็อยากจะเป็นครูต้นแบบที่ดีให้กับนักเรียนในเรื่องของการเจริญรอยตามพระบาทของพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นการฝึกการอ่านการเขียนให้เราเนี่ยเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ
ผมจะโตไปเป็นคนที่ดีและก็จะนำความรู้ที่ได้ครับไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็จะประพฤติตนนะคะให้เป็นประโยชน์ให้กับสังคมมากที่สุดค่ะ